หรอกแต่ลูกอ่ะจะไม่เคยหยุดเรียกมามีมามีมามีเพียงแค่เราอ่ะหันไปหาเขาว่ายังไงนะครับลูกมันเหมือนเขาอ่ะจะรู้สึกแล้วว่าแบบอ๋อเราสนใจเขาอยู่นะ One I think when I drink it อ่ะ I feel fresh and I have more energy and then it make me feel like younger.
어, 어, I need energy too.
Yeah, I'll share it to you.
어,
เดี๋ยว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 นะพี่
ผม
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยังยังยัง
ยัง สวัสดีครับแม่แม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็안녕하세요
안녕하세요.
บังเอิญว่ามีคำถามในคอมเมนต์มาว่าถ้าลูกเอาแต่ใจอ่ะถ้าเป็นแม่แม่มีวิธีรับมือยังไงบ้าง
จริงๆเป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำถามแล้วก็มันมีคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติจริงๆสำหรับเด็กๆในวัยที่กำลังสนุกกำลังซนจะมีพฤติกรรมที่บางทีเอาแต่ใจงอแงอยากจะได้ของอยากจะได้ของเล่นหรืออยากจะทำอันนี้อยากจะกินอันนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เห็นด้วยทำให้มีพฤติกรรมงอแง หรือว่าเคยดู YouTube ไหมคะที่ลงไปดิ้นกับพื้นแบบ
ไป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 
จะเอาแบบนั้นเลยค่ะทำให้คุณพ่อคุณแม่บางครั้งเนี่ยรู้สึกเครียดหนักมากว่าแบบบางครั้งอะค่ะเวลาที่เราอยู่กลางแจ้งแล้วเจอพฤติกรรมแบบนี้ เราจะต้องทำยังไงกับลูกอะไรเงี้ยบางครั้งเครียดจนแบบโอ้เส้นประสาทจะแบบเขาเรียกว่าอะไรแตกออกเป็นได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเส้นเลือดแตกได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีบี้กับมีเอเลน่าเนี่ยมีวิธีรับมือ ในแบบฉบับของเราค่ะ
LA는 본인이 사랑 많이 받는 거를 느끼는 걸 굉장히 중요해요. 그래서 제가 사랑을 많이 보여주려고 노력을 하죠. 보통 아이들은 위로가 된 이제 포옹이나 이제 토닥여 주는 거, 토닥여 주면 본인이 사랑을 받는 거를 알기 때문에 따뜻함을 느껴요. 그러면은 본인이 원하는 대로 하려는 그런 경향이 줄어드는 게, 원하는 걸 하려는 경향이 줄어드는 걸
สำหรับมีบี้นะมีบี้อ่ะใช้วิธี เล่นกับมาเว่นหรือว่าหากิจกรรมทำร่วมกับมาเว่นนะคะ มีบี้รู้สึกว่าส่วนใหญ่อะเด็กๆอะไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยแค่อยากได้เวลาจากเรา มีบี้เชื่อว่า แม่ๆทุกคนจะต้องเคยเจอเรียกแบบมามีมามี มามีมามีทุกๆ2 วิมีคำถามค่ะ แล้วถ้าเราอะค่ะกำลังทำอะไรอยู่กำลังแบบดูเอกสารหรือว่ากำลังคิดอะไรในหัวแล้วลูกอะเรียกบางทีเราอยากจะใช้ความคิดเราก่อนแล้วค่อยหันกลับมาตอบแต่ลูกอะจะไม่เคยหยุดเรียกมามีมามีมามีเพียงแค่เราอะหันไปหาเขาว่ายังไงนะครับลูกมันเหมือนเขาอะจะรู้สึกแล้วว่าแบบอ๋อเราสนใจเขาอยู่นะเพราะว่าเราคือโลกทั้งใบของเขาแล้วพอเราสนใจเขาอะเขาจะรู้สึกถึงความที่ การเอาแต่ใจตัวเองอะหายไปเลย เพราะสิ่งที่เขาต้องการจากเราอะมันไม่ใช่แค่อ๋ออยากจะซื้อของเล่นแต่มันเป็นการที่เขาอยากได้ความสนใจจากเรา ซึ่งบางครั้งอะการที่เราไม่ได้สนใจอะมันไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ส่วนทุกคนไม่ได้สนใจลูกนะไม่ใช่เพียงแต่ว่าจังหวะบางครั้งอะมันไม่ได้มามีเข้าใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆครั้งอะมามีอะจะได้ยินชื่อตัวเองอะประมาณ 5,000 ล้านรอบประมาณใน1 นาทีแม่ๆทุกคนก็คงเคยได้ยิน ซึ่งการแก้ปัญหาของมามีอะค่ะก็คือใช้เวลาร่วมกับเขาหรือฟังเขาสักเล็กน้อยเล่นกับเขาสัก5 นาทีเขาจะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
아이들에게 말하는 방식은 굉장히 중요한데요. 특히 질서의식을 요하는 그런 말하는 방식은 더 중요하죠.
อืม
아이들은 강요하거나 명령받는 그런 느낌이 들 때는 오히려 반대로 행동하려고 해요. 예를 들어 일어나, 밥 먹어, 빨리 해 이런 식으로 강요를 하거나 명령을 하는 방식을 요하는 그런, 예를 들어 일어나, 밥 먹어, 빨리 해 이런 식으로 얘기를 하게 되면은 아이들은 더 안 하게 돼요. 반대로 더 안 하게 돼요. 그래서 오히려 우리 빨리 학교 가야 돼. 일어나서 빨리 밥 먹을까? 이런 식으로 말하는 방식을 바꾸게 되면 아이들은 피곤해도 스스로 학교 갈 준비를 하게 돼요.
อืม
어? พี่เป้อะไรนะคะ
This is how I'm taking care of myself because like this ทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นทำให้เราดูมีเรี่ยวแรงขึ้นแล้วที่สำคัญดูอ่อนกว่าเยาว์
อืม พี่ทำไมสี
ดูอ่อนกว่าวัย
มันเป็นสีอะไรอะเนี่ย
อ๋อโอเคนี่รสชาติมันจะคล้ายๆกับฟุตพันช์อะค่ะแล้วก็สีส้มเนี่ยมันมาจากสาหร่ายค่ะ
อ๋อเหรอโหผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยพี่กินของบำรุงอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
บำรุงค่ะ
มันยี่ห้ออะไรพี่ผมขอดูหน่อยโอ้เขาอ่านว่าอะไรอะพี่
ชาริสมา
ชาลิสมาอ๋อเดี๋ยวจะลองดูนะถ้ามันดีอาจจะสั่ง
<laughs> ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยังยังยัง
ยังซองเปล่า
어, empty.
<laughs>
<laughs> Empty.
I drink too.
오케이.
I need for more energy.
오케이.
บ้านไหนอะที่เจอปัญหาแบบนี้นะ เอาวิธีไปใช้ดูนะคะเบบี้กับมีเอเลน่าส่งกำลังใจให้นะ <laughs> รักลูกให้ถูกทางคือการเลี้ยงเขาด้วยเหตุและผลนะคะ